สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ กับชาวแก๊งเลนไร้หมอกครับผม วันนี้ผมก็มีตะเกียงอีก สองตัวที่จะมา จุด ให้ดูว่าเวลาเราไปแคมปิ้งแต่ละครั้งเรามีตะเกียงอะไรแบบไหนใช้บ้างครับแต่ละครั้ง อันนี้คือตะเกียงเปลวเทียนครับผมของของ Coleman ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นของ Thous Winds ครับผม ตัวสองตัวนี้ก็ราคาใกล้เคียงกันตัวนี้ Coleman indigo หนึ่งพันสามร้อย บาท ราคาหน้าร้านนะครับ แต่ว่าราคาหลังร้านก็อีกราคาหนึ่ง ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับผม ต่อตัว โอเคผมจะเปิดให้ดูนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ข้างใน แพ็คสวยงาม มีห่อกระดาษ ไม่ใช่กระดาษดิ พลาสติก อย่างนี้ มา อย่างนี้ครับผม โอเคครับ สวยไหมครับ Coleman indigo ครับผม indigo เดี๋ยวผมจะทำทำการจุดให้ดู ก่อนอื่นเราก็ต้องหมุนเข้ากับ แก๊สซาลาเปาครับ แก๊สซาลาเปาตัวนี้ก็ขนาด สองร้อยสามสิบ ครับ กำลังสวยงาม ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่สวย ใหญ่กว่านี้ก็ไม่สวยอีก <laughs> ต้องขนาด สองร้อยสามสิบ กรัมครับ ถึงจะสวยงาม นี่ครับ ประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการจุดนะครับ ให้เราหมุน หมุนตัวนี้ อันนี้คือปุ่ม ปุ่มเปิดวาล์วแก๊ส แล้วเราก็ติดไฟ ติดไฟเข้าด้านนี้ จุดไฟแช็กนี่ครับ ไฟแช็ก จุดเข้าด้านนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้แรงเกิน <laughs> แล้วก็ปรับได้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้กำลังสวยงามพอดีครับผม เอาไว้เปิดยามเรากินข้าว หรือว่าสังสรรค์กินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม จะให้แบบแสงที่นุ่มนวลตาไม่แสบตา อันนี้ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือ Coleman indigo ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือ Thous Winds ครับผม Thous Winds แพ็กเกจก็จะแบบ แตกต่างกัน พาเปิดดูข้างในครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้ครับ แต่ตัวเล็กกว่านี้มาก เพราะว่าเป็นตัวเล็กตัวเล็กสุด ราคาก็ถูกลงมาหน่อย ตามราคาครับผม เดี๋ยวผมจะพาประกอบเข้ากับแก๊สซาลาเปาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนทำเหมือนกันเป๊ะ นี่ครับ ไซส์แตกต่างกันมาก วิธีจุดก็เหมือนกันครับ หมุนด้านนี้ แล้วก็จุดไฟเข้าข้างล่างเหมือนกัน ผมจะทำให้ดู นี่ครับ ติดแล้ว วิธีปรับเร่งตัวนี้เราก็ก็ก็หมุนนี่ครับ หมุน หมุนตัวข้างล่าง หมุนเกลียวข้างล่างครับ หมุนขึ้น หมุนลง ประมาณนี้ครับผม สังเกตดูแสงตัวนี้จะจะสวยกว่าตัวนี้ฮะ เพราะว่ามันอันใหญ่กว่ากัน ถังแก๊สก็ขนาดเท่ากันครับ สองร้อยสามสิบ กำลังสวยงาม นี่ครับ จบครับ ส่วนหากใครอยากได้ก็ลองไป search หาดูใน Shopee Lazada มีขายผมตะเกียงเปลวเทียนครับ จะขึ้นมาให้เราเลือกดูมีหลายร้านหลายราคามากครับผม นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ เดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูครับผม เป็นไงครับ แสงนุ่มนวล แสงนุ่มนวลชวนให้กินเหล้า